อ้าวเราวันที่19วันนี้ต้องไป สร้าง ต้องไปอัพไอ้นี่ด้วยนี่หว่า อัพที่เลี้ยงสัตว์อะเอาสัตว์ใหม่มาเลี้ยงเพิ่มโอ้เยอะจริงๆ ทุกอย่างจะประดังเข้ามานะอีเตอร์สีทองอัปเกรดเรียบร้อย อีเตอร์สีทองอะไรวะขั้นทอง เอ้า ใครทำอะไรอะเอาแซม
หืม เดี๋ยว
โอ้ยังไงล่ะก็บอกให้เธอมาที่นี่อยู่บังเอิญจังเลยนะ อย่าบอกนะว่า ไอ้ที่ผม นั่นไปเมื่อวานมันได้แล้วล่ะ มานี่สักแป๊บสิ
เดี๋ยวมันมี quest เสร็จแล้วนี่
ขอบคุณมากครับลงแรงไปเยอะเลยผมเป็นคุณได้รับความนิยมอย่างมากในเมืองนะประสบความสำเร็จติดต่อกันมาก ฉันวางของในร้านแทบจะว่างเปล่าเพราะคุณเลยเนี่ยเอ้าสรุปมันดีไม่ดีนะ เอาล่ะนั่นเป็นเพราะว่านั่นเป็นเหตุผลทำไมฉันทำงานที่นี่และจนหมดหนทาง ฉันมีโอกาสใหม่มาให้เธออีกแล้วนะอีกแล้วเหรอว่ามา ทั้งผักทั้งไข่แล้วก็สินค้าหัตถกรรมของเธอเนี่ยมีความประสบความสำเร็จอย่างมาก ตอนนี้ฉันมีอะไรมาให้เธอทำอีกแล้วฉันอยากจะยกระดับร้านค้าด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพชั้นยอดฉันนึกไม่ออกเลยว่าจะมีใครดีพอสำหรับงานนี้อีกแล้วล่ะ ทุกอย่างต้องดีเลิศแน่นอน ฉันกำลังที่จะปลูกพืชแล้วก็ผลไม้ที่มีคุณภาพระดับออสเมียมเพิ่มนะ ชิบหายแล้วผลไม้ไม่มีวะ เอาล่ะเยี่ยมไปเลยฉันรู้ว่าฉันไว้ใจเธอได้เรากำลังจะทำให้ร้านนี้ดังกระฉ่อนไปทั่วทั้งเมือง ถ้าหากเธอสามารถจัดส่งพืชผลระดับออสเมียมได้เพียงพอเธอจะได้รับรางวัลตอบแทนที่คุ้มค่ามาก แล้วว่าแต่เธอจะเชิญฉันเข้าไปด้วยไหมเนี่ยฮะเข้าไปบ้านอะนะเออขอโทษครับพอดีบ้านปิดครับ ผลิตผลออสเมียม50อันขายอะไรดีวะ อะไรอะไรออกผลิตผลก็ขายไปเรื่อยเนาะ อยากจะเอาไปทำไอ้นั่นมากกว่า วันนี้พริกก็โตเพิ่ม ข้าวด้วยเหรอ มันวันหนึ่งจะทำอะไรไม่ทัน
จริงจริงจริงเพราะฉะนั้นคุยกับแมวก่อนเลย
มะเขือเทศขายเลยแล้วกันเนาะผลิตผล50อันก็ขายมะเขือเทศเอาดีไหมวะ คงไม่ได้เอาไปทำซอสมะเขือเทศหรอกมั้ง
แล้วผสมนี้ต้องทำอะไรนะ
คุณลองดูที่ไอ้ถุงนั่นอะว่ามัน
อ๋อมันต้องเอาของมาใส่นี่ว่า
เออเรามีปะ
ไม่ใช่จะมีอะไรอ่ะฟักทองบีถั่วผักกาดกะหล่ำปีม่วง
ฟักทองยังไม่ได้ฟักทองฤดูหน้า
ผักกวางตุ้งผักขมผักกาดดอกลัก อะไรเนี่ยลักเล่สีน้ำเงิน มะเฟือง
แย่ละ
มีมะเฟืองกับหัวเผือกกุหลาบลิ้นจี่
มะเฟืองเรามีอยู่
ไอริสกระดองเพชรกระบองเพชรมะละกอ
กระบองเพชร
แต่ถ้ามะเฟืองต้องใช้กับสาหร่ายพวงองุ่น
มะละกอนี่ยังไม่ปลูกเลย
แล้วก็สาหร่ายเคี้ยวสีทอง
กูก็ลองผสมผสมดูแล้วกันเรามีวัตถุดิบอยู่ในกล่องเนี่ย
เราไม่มีสลายพวงองุ่นปะ
งั้นก็แย่หน่อย
<laughs> ไม่ครบสักอย่างอะ
จริงเหรอ
เราจะได้อะไรเป็นพิเศษไหม ผมจะไปซื้อเอง
เงินครับเงิน
เงินที่ด้านไหนอะ
ดันสองดันไหนไม่รู้อะ
เป็นสอง
น้ำอ่ะ
น่าจะ
น้ำ
ผมขายบาเล่แล้วกันนะ
ได้เงิน รับออเดอร์
ขายมะเขือเทศไปแล้ว ตื้อดือตื้อตื้อดือ
เนี่ยไปขุดแร่แบบไวๆเราก็จะได้ไปร้านค้าแล้วก็ลงทะเล
ที่ต่อ
เออ
ผมต้องเอาของไป
ผมทำฟาร์มทะเลนะครับ
สร้างนู่นนั่นนี่อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่ทำไม่ได้ครับไม่มีผลผลิตเลยฮะไม่ไม่ผลผลิตดีไม่มีนั่นอะไหนวะ
เออไม่มีผลไม่มีไม่มีเมล็ด
ไม่มีเมล็ดอะดิ
อ้าว แล้วไม่ได้จากไหนอะ
คุณคุณคุณไปดูเมล็ดอะแล้วคุณก็
มันต้องเอา เออ สไลด์พวงองุ่นอะไรพวกนี้มันเป็นของที่เก็บในน้ำอ่ะคุณต้องไปดูด้วยว่า ต้องเอาเก็บมาไว้อ่ะ
ผมอบบดเลยดิ
ก็เดี๋ยวต้องไปเก็บใหม่ทางนั้นไม่เป็นไรหรอก
<laughs> ผมคงไม่ได้เก็บเร็วๆนี้ที่ให้ห่างเยอะมาก
ยังไม่ต้องห่างก็ได้เพราะว่าตอนนี้ยังปลูกไม่ได้
ก็คุณก็หยุด กระบวนการถางเอาไปเก็บแทนก็ได้
อืม
ต้องเก็บอะไรบ้างอ่ะ
คุณต้องดูในไอ้ถุงๆนั่นอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
คุณไปดูไอ้ถุงต้นไม้อะแล้วก็ คลิกอยู่ในนั้นแหละ เอสเซนนี่ไว้ทำอะไรนะ ของสุ่มเหรอ
ฮะ essence มันเอาไว้ craft พวกของพิเศษพิเศษอะ เก็บไว้ครับ ไอ้ใครมันอยากได้อะไรนะ
มะละกอเหรอไม่ใช่
มะละกอเหรอ เอ็มม่าอยากได้มะละกอ ลองปลูกมะละกอ ซื้อมะละกอปลูก อีเตอร์อัพแล้ว อัพเป็นออสเมียมเลยปะล่ะ เอ็มม่าอยากได้มะละกอมะละกออยู่ไหน มะละกอ มะละกอหนึ่งต้นครับ นี่จริงๆปลูกสับปะรดได้โอ้ มันไม่ทันแล้วล่ะไอ้พวกนี้มันปลดมาทีหลังเนี่ยใช่ไหม มันก็ปลูกอะไรเพิ่มไม่ค่อยได้แล้วเฮ้ยเหลือกี่วันนะเหลือกี่วันวะ8 วัน อะไรที่มันโตน้อยกว่า8 วันวะ เอ่อ ดอกลิลลี่ไม่ทันทันตะวัน8วันดอกกุหลาบแล้วกัน24โอเค น้ำผึ้งดอกกุหลาบนี้ดีปะประโยค
ดีดีดี
อ่ะดีนะ จริงมันต้องทำคอมพิวเตอร์ด้วยคอมพิวเตอร์ของดี มันทำให้เราสั่งซื้อของได้โดยที่เราไม่ต้องไปร้านอะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปเดินมา
ความเจริญ
ซื้อของออนไลน์เออความเจริญ
เฮ้ยเดลิเวอรี่
แต่แบตเตอรี่มันทำยังไงวะ อืมจำไม่ได้แล้วแฮะ
แล้วของมันจะเด้งออกจากหน้าจอเข้ามือเราเลยปะ
ไม่ไม่เขาจะส่งมาทางไอ้ไปรษณีย์
อ๋อ
มันจะเด้งออกจากนอกจอมันเอ๊ะแปลกๆว่าประโยค
เออ
ฮะ ว่าคุณแปลกๆแล้วล่ะ
เออ ทำไมวัวน้ำตาลไม่ให้ช็อกนมช็อกโกแลตวะ
คุณอยากได้นมช็อกโกแลตเหรอ
ฮะ
ออสเมียมใช้นี้5อันแล้วก็ไม้เนื้อแข็งอีก5อัน โอเค แล้วก็ไปสร้างพวกไซโลอัพนู่นอัพนี่แล้วก็ซื้อ อะไรนะ ซื้อพวกข้าวของเครื่องใช้ไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่ได้ซื้อสักทีเนี่ย เอ้า cutscene อีกแล้วใครเนี่ย ย้ายบ้านเหรอ
เออไม่โดนดี
ไม่โดนเย่ด้วย สกอตอ้อจังหวะเหมาะเลยคุณช่วยเราเรื่องนี้ได้ไหมอะอะไรอะย้ายโซฟาเข้าบ้านเหรอ
เอา
โหร้านเฟอร์นิเจอร์ นี่ไงย้ายเข้ามาละ เอาล่ะคุณอยู่ที่นั่นนะแล้วคอยสังเกตการณ์ปัญหาต่างๆโอเคไหม คุณหมุนจากด้านหลังแล้วมิลลี่หมุนจากตรงกลางน่ะ อ๋อให้ชาวหมุนจากด้านหลังหมุนอะไรวะ อ๋อจะยกโซฟาขึ้นข้างบน หมุน <laughs> มันติดอะเลี้ยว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 ดิโว้ยแล้วเลี้ยวมันเลี้ยวไม่ได้สกอตมันหันไปทาง ไม่หันไปทางอื่นเลยเร็วๆนี้หรอกนะ กู้สิ่งมีชีวิตในน้ำคืออะไรเนี่ย แปลอะไรแปลกๆวะสกอตหยุดพูดหมุนได้ละโซฟามันไม่หมุนหรอกตอนเนี้ย อ่ะลองอีกครั้งหนึ่งนะเอาลองหมุนหมุนหมุน หมุนหมุนสิโว้ยหมุนโอ้ยมันไม่ขยับเลย ไม่ขยับครับมันต้องยกสูงกว่านี้ เอาเราเธอมองจากด้านล่างแล้วมันคิดว่ายังไงบ้างอะ ต้องยกให้สูงกว่านี้ครับ บางทีควรจะโทรหาบริษัทขนย้ายเนี่ย เออ บางทีคุณอาจจะพูดถูกนะมิลลี่เอาละเรากลับลงไปข้างล่างกันดีกว่า เอา ก็เรียกบริษัทขนย้ายตั้งแต่แรกก็จบละ เอาขอบคุณที่ช่วยพยายามทุกคนคือฉันเดาว่าบางสิ่งมันไม่ได้หมายความว่าหมุนได้เสมอไปอ่ะ เออ จะหมุนอะไรอะหมุน <laughs> ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนนะ เอาล่ะได้เวลาซื้อ
เออบอกมันขึ้นไปมาฮะ
ปิดวันจันทร์และวันศุกร์กูจะรู้อะ ห่วย
ต้องดูตรงไหนนะว่า ต้องเก็บอะไรมาบ้างอะ
ตรงถุงไงถุงอ่ะ เอ้าที่นี่ก็มี cutscene เดียวเนี่ย
ถุงไหน
ถุงที่ฟาร์มอ่ะ
ไม
ถุงด้านบ่นอ่ะ เรียกได้หน่อยทุกคนลูกค้าจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้
เออ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
เออเห็นไม้กวาดแม่งถูเองได้วะ
<laughs> เขาใช้เวทมนต์ไง
ฮะ
เออโอ้คุณทำให้ผมตกใจหมดเลยอันโตนิโอเนี่ยเป็นเขาเป็นผู้พิเศษ
ทำไมต้องหมดจริงเนี่ย
เมื่อกี้ผมได้ยินว่าคุณเข้ามาน่ะ ยินดีที่สำหรับเปิดร้านใหม่นะครับ ขอบคุณนะที่ไม่ใช่การเปิดร้านครั้งแรกหรอกแต่ว่าก็รู้สึกเครียดอยู่ดีตื่นเต้นมากเลย ตอนนั้นผมยังไม่มั่นใจว่าผู้คนจะซื้อของจากร้านหรือเปล่าเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้มันยากลำบากมากเลยนะ แต่ว่าหลังจากที่เห็นเมืองค่อยๆเริ่มฟื้นตัวขึ้นผมก็รู้ว่านี่เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วล่ะ เอาล่ะดังนั้นยินดีต้อนรับเข้าสู่วอซาบานาน่าของจริง ถ้ามีอะไรที่ถูกสายตาคุณแล้วก็โปรดแจ้งให้ทราบพนักงานที่ร้านเราพร้อมให้ความช่วยเหลือได้เสมอเลย นี่ร้านขายเสื้อนะครับ ขอให้ช้อปปิ้งอย่างมีความสุขนะ แล้วก็ใช้เวลาเต็มที่ไม่ต้องกังวลนะพวกเรามีห้องลองเสื้อเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย ห้องลอง
อ๋อใช้เวลาเต็มที่งั้นผมเข้ามาตอนหลัง3 ทุ่มได้ปะ
<laughs> ไม่น่าได้โอ้ยมีชุดเพียบเลยอ่ะนี่หน้าร้อนเหรอหน้าร้อนเหมาะกับชุดแบบ สบายๆชุดเป็ด กางเกงเกงขาสั้น เกงขาสั้น อันนี้มัน
ต้องไปเอาของที่คราฟไว้แล้วก็ต้องไปเปิดกาชา
กางเกง เกงนี้แล้วกันมันสั้นไปปะวะ นี่ดีกว่าขาสั้นสีฟ้ารองเท้า รองเท้านี่เลย แว่นไม่ใส่หมวกไม่ใส่ กระเป๋าเป้ไม่ต้องไปซื้อเลยขอบคุณครับ เอาเดี๋ยวเสื้อ <laughs> ไม่ใส่เสื้อด้วยไม่ง ฮ่าฮ่า เรียบร้อย ทีนี้ โห ไปอัพของก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยตีเอ้ยค่อยไป เออมันต้องใช้อะไรบ้างวะต้องไปดูดีกว่า ถูกไหมผมได้ชุดใหม่มา
ไม่รู้โหลดของลงอยู่
<laughs> ไม่ดูด้วย ผลผลิตออสเซียม50อันวันเดียวก็ได้ละมั้ง ทีนี้เนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้าง ร้านช่างไม้คลาสซี่นี่ปะเนี่ยโอเคไหม อัปเกรดบ้านไม่ใช่สิ เออแต่มันก็อัปเกรดได้แล้วเนี่ย
นะตอนนี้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 
เอออยากได้ไซโลอะครับ
บ่ายสามบ่ายสามหลิงหลิงอยู่ไหนหลิงหลิง
เรซิน2ก้อนหินขยะแปรรูป
พูดร้อนดีกว่า
โอเคแล้วมีอัปเกรดอะไรเพิ่มไหม
เอาละคัสซี่จบยังอ่ะ
จบตั้งนานแล้ว
โอเค
เอาวันนี้ร้านหลิงปิดเร็วจบแล้วพรุ่งนี้ก็ได้
โอเคขยะแปรรูปหินแล้วก็เรซินขยะแปรรูปหินเรซินขยะแปรรูปหินเรซิน ประโยคผมต้องใช้อะไรบ้างนะขยะแปรรูปหินเรซินปะ ประโยคท่องอยู่ปะเนี่ยขยะแปรรูปหินเรซิน
ไอ้ ขยะแปรรูปหินเรซินขยะแปรรูปหินเรซินขยะแปรรูปหิน
เออ
อะไรต่อนะ
โอ้โห เอ้คุณเป็นปลาทองเหรอครับประโยค
งั้นผมยังไม่อบอะไรนะผม เก็บอย่างเดียวนะ
อ่าได้ล้นแน่ๆแต่เอาเหอะ ขยะแปรรูปหินเรซิน let's go เฮ้ยยังอย่างอื่นด้วยอะ เอาไม้ กับแร่ ทันไหมเนี่ยร้านปิดกี่โมงวะวันเนี้ย วันศุกร์ปิดเร็วปะ เออชุดใหม่แล้วมันดูสบายจิตสบายใจสบายตาดีนะอืม ขยะแปรรูปหินเรซินประโยค อ่าช่างไม้ ยังไงยุ้งฉาง ไว้ไหนดีวะ ไม่ใช่วางไม่ได้ ไม่ได้ถางหญ้า ตรงนี้ก็แล้วกัน โอเค
ต้องไปไหนนะต้องไป
อัพบ้านได้ปะ
ไป
อัพได้วะ
อีกแต่ต้องไป
อัพเลย
บูชาบูชาบูชาชาบู
อ้าวร้านปิดแล้วแม่งเลย
เอ่อ
เดี๋ยวผมต้องไปตัดไม้ด้วยดีกว่าไม้หมดบ้านแล้ว แต่ผมเป็นคนที่มีขวานที่ดีที่สุดในเกม ขวานทองจาก เทพบ่อน้ำอะ ไม้มันก็ใช้เยอะนะเนี่ย เอาแล้วมันตกไปเขาอ๋อได้อยู่มั้ง วันนี้ก็ไม่ได้ไปเปิด <laughs> ไม่ได้เปิดทีเพราะเวลาหมดอีกแล้ว แย่จังเลยนะ
มีใครมีเคียวให้ยืมไหม ผมว่าพรุ่งนี้จะอัพเคียว
มีครับเงินนะ
แบบ
เอ๊ะ
แล้วก็เดี๋ยวไอ้ที่ขุดผมได้ออสเมียมเมื่อไหร่ก็ใครจะลงเหมืองก็เอาไปใช้ได้
เขาเบอร์ครับ
เออแล้วก็เอาคุณเข้าไปอัพของตัวเองด้วย
เยี่ยมยอด ผม investment นะ
investment อะไรอ่ะ
ตอนนี้ทำเอาออสเมียมมาทำออสเมียมเพื่อขุดออสเมียม
เออเออเออ ดีนะ ออสเมียมทำออสเมียมใช้ออสเมียมเจริญปะ
อืม
เอาของไปขาย ของมาเก็บ แต่หินเรามีเยอะมากเลยอะเอาไปทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ย
เอาไปขายปะล่ะ อ๋อ
ฮะ
ฮะ
อะไรกรระบาดปะนะ อะไรอะ มิลลี่ส่งอ๋อทาวแรงสี่แล้ว
เอาเชือกนี่ไว้ทำอะไรนะเชือกไว้ไหน
อะไรนะครับ
เชือกไว้ไหนนะ
เชือกเหรอ เชือกมาไว้ลงดันนี่เอามาไว้กล่องซ้ายก็ได้ครับ พรุ่งนี้อาจจะต้องไปเปิดกล่อง
อืมคือที่ลงไปลึกแล้วสินะ
ของร้านเปิดใช่ไหมวะ
อ๋อ
ขนาดนั้นอ่ะ
ไม่ผมออกมานะ
อ้าว
ผมลงประมาณ20ถึง15 ถึง 20มั้ง
ลึกจากนี้
ประโยชน์อย่าลืมมาเก็บ ผลอดคุณนะครับ
อ่ะแต่ไม่เป็นไรไม่ได้อบเพิ่มแล้ว
เอ จะทำอะไรวะลืม อ๋อต้องลงไปนั่นนี่หว่า เก็บปัทุเอ๊ะเก็บพริกเก็บซอสพริก ถ้าได้ทานตะวันต้องเอาไปนู่นเอาไปบริจาค ถ้าลืมแล้วก็สวยแน่ แย่ละตอนนี้เมลอน ไม่พอในการ ทำน้ำผลไม้แล้วอะ เหมือนเราสุดท้ายจะออกไม่ทัน ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อย่าลืมว่าต้องปลูกดอกไม้ด้วย น้ำผึ้งนี่ก็ให้เยอะ คือไม่รู้อะไรบ้างอะเราก็ขายหมดแหละ มันถูกมันแพงก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่
เออไอฟาร์มใต้น้ำผมเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะ
อ่า แจ้งสุกี้เลยครับสุกี้เป็นคนคุมใต้น้ำครับ
อ่าเคลียร์เสร็จแล้วก็หาเมล็ดด้วยครับ
โอ้ยหินไว้อยู่
วันนี้ไปฟาร์มโซนทองแดงมาแล้วแต่วันนี้ไปฟาร์มโซนเงินละ
ผมว่าของเราน่าจะอยู่ในสภาวะดี ตอนนี้ก็ทุกอย่างน่าจะ ใช้งานได้ดี แล้วใครจับสวิง ใครจับเบ็ดก็รีบๆอัพนะครับ ช่วงนี้เห็นไม่ได้ลงกัน หมายถึงว่าไม่ได้ใช้กันอะเบ็ดกับสวิง ใครมาเดิน <laughs> วนๆ พรุ่งนี้ไปกระเทาะ แล้วก็ไปไหนอีกวะ ซื้อกระทะ ซื้อหม้อ ซื้ออะไรพวกนั้น ผมคงต้องมานั่งจัดระเบียบกล่องใหม่ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
ทองใช้ไหมเนื้อแข็งปะ
อะไรนะ
อัพสีอัพขึ้นเขียดทองอ่ะ
ใช่ไม้ด้วยแข่ง5อัน ออสเมียมก็5ยกเว้นไอ้พวกเบ็ดอะเบ็ดมันใช้20งงกันทำไมใช้เยอะจัง
เอากินเปลืองเหรอเนี่ย
ไม่งั้นผมพรุ่งนี้ยืมสวิงกับเคียวอะฮะ
เดี๋ยวผมไปวางข้างนอกก่อน เอ้ย เดี๋ยวค่อยลอน
เอาเทาแรงซี
เทาแรงซีครับ เอาแล้วมีแค่เงิน
ได้เท่ากันไหมเนี่ย
โถ่เอ้ย ได้แค่เงิน เฮ้ย ปลดล็อกอะไรใหม่เพียบเลยแล้วเนี่ย แล้วดูหน้าได้ปลูกเป็นร้อยแน่ อุ้ย คุณอาคาดี500แต้มให้กริฟฟินดอร์ โจโกส1 เดี๋ยว อันนี้ผมไม่ได้ทำ ทำไมทุกคนได้หัวใจเพิ่มกันหมดเลยอะ
เดี๋ยวผมก็ไม่ได้ทักผมเห็นเหมือนกันหัวใจเพิ่มอะไรเลย
เป็นเพราะเทาแรงแน่เลย เทาแรงทุกคนแม่งหัวใจเพิ่มคนละ1หมดเลยเดี๋ยว
ผมแล้วกัน
จะรู้ว่าวันนี้60,000ครับ ร่ำรวย ร่ำรวย เงินจากตอนแรกที่ โอ้โห ใครมันได้เพิ่มอีก 40,000 แสนนึงละ